สั่งน้องครับเอิญสั่งน้อง เอวมาเอวมา เมืองจังปังป่า กำปายทางอีสาน คิดหอดตาหวานเป็นอายอยู่บ้านนา ป่านนี้เจ้าคือสินั่งน้องน้ำตา ยามมือใดฝ่า ห้องหวนขึ้นทางบน แนมฝนหำย้อย แดดค่อยๆยามมือแลกฮะ น้องคำแพงคือเสียกลูกใจสับสน ถ้าตอนลา ถ้าอายอีกบ่โดนจะกลับมาหาหน้ามนอย่ามองมนในหัวใจ อายกินหอดเจ้า คือนางกินหอดพี่ไป บ่อยากจากไกลนี้น้องพี่อย่าเพิ่งเปลี่ยนใจ มาทำงานจ้างเก็บเงินสู่ขอสามใบ มีเงินทองเมื่อไร จะไปสู่ขอแอวบาง นั่งเบิ่งแต่ฟ้าที่ฟ้าเงา เรียนลาย น้ำตาไหลส่วนหัวใจยังอยู่กับนางเอวมา ยานแต่เจ้า ไอ้ยันยันยันแต่เจ้าอีกรอบครับยานแต่เจ้า ยันยันยันแต่เจ้ามีผัวใหม่เป็นลายตังอายเอิ้นสั่งนางมากับป่าอย่าลืมอายเด้อ สักจ้า นางเบิ่งแต่ฟ้า ที่ฟ้าเงาเรียนลาย น้ำตาไหล ส่วนหัวใจยังอยู่กับนางไป ยานแต่เจ้าเอาไป ยานยานยานแต่เจ้า ยานแต่เจ้า เดาเดาเดาไปเลย ที่เป็นไปเหมือนลายตามอายเอิ้นสั่งนางมากับฟ้า อย่าลืมไม่เด้อ
แม่นหยังไม่ใช่แม่ม เจ้าคือวนหน้าห้านคักแท้
มาละ โอ้ยเหมือนเราเด้อยกหนึ่งบัดนี้ เหลืออีกสองยกกับลูกสาว
ฮัลโหล
เอาบักนี้มันคือไฟสอดหัวแต่สัว
เออไม่บอก
เอา หาว่าเด้อขึ้นมากก็ว่าให้โลดเนาะ
มึงเอาบ่ไปเป็นผัวเป็นเมียกับอียูเลียแต่สัว
บ้าติดทุกข่อยได้กันสองเทียครึ่งหนึง
เออ อันนี้ก็อดีตศิลปินหมอลำเสียงวีหกคือกันน้องเบียนนพนันท์มาสอยงานพี่เอกวิรศักดิ์มือนี้มาจากสกลนครเลยนะครับพี่น้องครับ อ้าว ไม่ได้ยังหรอบ้าน
โอ้ยมาเบิ่งยากแต่เนาะขอยว่ามันเป็นแต่เอกวิรศักดิ์ผู้เดียวจังสี่เป็นเบิดบ้านอยู่ทีเดียวนี่
เอา เอกวิรศักดิ์นี่ภาพหมู่บ้านเปลี่ยนหนึ่ง
มันจะมาสั่น
นี่แล้วจึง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 นี่นี่